มาครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ยาม ตุ่มปลาไหล อันนี้ครั้งแรกของปีนี้ครับผม ใส่ไปซองหลังครับ น้ำก็มีเขาตายไปแล้วครับ โอ้ แม่นแรงคักครับปีนี้ มาลองใส่ไปสองหลังครับผม ไปเขาบ่คันเขามือนี้จังจิไป หาเหยื่อมาใส่ครับผม นี่ครับ หนึ่งหลัง นี่ครับ แต่มาใส่สุปีก็บ่พลาดจักเที่ยนะหม้องนี้ บรรยากาศตอนเช้าครับ โอ้ย เย็นดี เขาก็บ่มีน้ำ ฝนก็บ่ตก มาครับ ลุ้นไปนำกัน หลังแรก หลังแรก มันมาหน่อยเด้อ โอ้มิดจริงๆเนี่ย บ่ถือครับ บ่ถือเสยว่ะ บ่มีปลาไหลบ่ เฮิ่นเบิดตั้งแต่สูบพากันสูบแทงเบิดแล้วบ่ มาเบิ่งหลัง ที่สองครับ เป็นจั่งใดน้อหลังนี่ คือมิดอิงติ่งเนาะ โอ้ สองแต้มครับสองแต้ม แม่นบ่ล่ะ สองแต้มครับสองแต้ม มาอยู่ครับมาอยู่ครับ สองแต้ม เงียขี้กระเดียนครับ โอ้สองหลังเลยสองเตียมแต่ว่าตัวเป็นไงเลยนี่ โอเคครับ ถือว่ามานอยู่มานอยู่ ได้กินอยู่ครับผม ครับอันนี้ มาลองใส่เบิ่งครับเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายเบิ่งไหมครับผม